จนกว่าจะได้เจอ จะรู้ได้ไงว่าคนรักและความรักที่มีอยู่ มันดีแล้วหรือยัง เพื่อนคนหนึ่งถามด้วยความสงสัย เราตอบ แกไม่รู้หรอก จนกว่าแกจะได้เจอ คนที่ชัดเจนกับแก จนแกหมดคำถามในความสัมพันธ์ คนที่ต่อให้ทะเลาะกัน แกก็ไม่เคยต้องกลัวว่าเขาจะหนีไปไหน คนที่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แกก็ไม่ต้องรู้สึกระแวงว่าเขาจะนอกใจ คนที่แกไม่ต้องคอยเรียกร้องอะไร เขาก็ยังคงสนใจแก ส่วนความรักที่มีอยู่มันดีหรือไม่ดี อาจจะวัดกันง่ายๆ แค่เพียงว่า วันนี้แกรักเขาแล้วมีความสุข หรือแกรักเขาแล้วทุกข์มากกว่ากัน เพราะคำตอบทั้งหมดนี้ คนที่ตอบได้ดีที่สุดคือ ใจของแกเอง